วีดีทัศน์สาธิตการจัดกิจกรรมสื่อเตรียมความพร้อมปฐมวัยเพื่อพัฒนาทักษะการคิดและสติปัญญา ชุด มือตาสัมพันธ์ หนึ่ง สอง สาม จ๊ะเอ๋ครูแพรวมาแล้ว กับสื่อเตรียมความพร้อมปฐมวัยเพื่อพัฒนาทักษะการคิดและสติปัญญา ชุด มือตาสัมพันธ์ ส่วนประกอบภายในชุด หุ่นนิ้ว บัตรโจทย์ แบบฝึกเล่มหนึ่งและสอง กระบวนการใช้สื่อภายในชุด กระตุ้นความสนใจด้วยของเล่นและอุปกรณ์ ชวนให้คิดผ่านโจทย์ที่หลากหลาย ฝึกซ้ำย้ำทวนเป็นรายบุคคล วิธีเล่น อันดับแรกเลือกบัตรโจทย์กันก่อนเลย ข้างหน้าจะเป็นภาพโจทย์ และข้างหลังจะเป็นวิธีเล่นแบ่งออกเป็นสองระดับสังเกตจากดวงดาวข้างบนนี้ค่ะ ดวงดาวหนึ่งดวงหมายถึงโจทย์ระดับพื้นฐาน ดวงดาวสองดวงหมายถึงโจทย์ระดับท้าทายค่ะ บัตรโจทย์แผ่นที่หนึ่ง ชุบ นิ้วเดินเล่นเดินเล่นในสวน บัตรโจทย์แผ่นนี้เราจะใช้นิ้วมือของเราจิ้มไปที่จุดสีทีละจุดเพื่อสำรวจเส้นทางกันก่อนค่ะ หรือใช้นิ้วของเราลากจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดปลายทางค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้สองนิ้วมือสลับกันทำท่าเหมือนคนเดินค่ะ โดยเราสามารถสวมเจ้าหุ่นนิ้วมือนี้เพื่อพาเด็กผู้ชายคนนี้ไปจับแมลงกันค่ะ นี่มาแล้วเราจะพาเด็กผู้ชายคนนี้ไปจับแมลงกันค่ะ บัตรโจทย์แผ่นที่สิบเอ็ด ชุบ พามดกลับรัง นี่ บัตรโจทย์แผ่นนี้มีภารกิจให้เด็กๆพาพี่มดขนเค้กกลับรังกันค่ะโดยเราจะใช้นิ้วมือของเรานี่แหละลากเส้นทางค่ะ แต่ว่าแต่ว่าระวังหลงทางไปเจอพี่ไส้เดือนแบบนี้นะคะ เอาใหม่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  เราสามารถใช้หุ่นนิ้วเพื่อพาพี่มดกลับรังด้วยก็ได้นะคะ หรือเราจะใช้ปากกาเมจิกลบได้ลากเส้นทางได้เลยค่ะ ชุบ โดยบัตรโจทย์ของเราสามารถเขียนและลบได้ สามารถฝึกฝนซ้ำๆได้เลยนะคะ บัตรโจทย์แผ่นที่ สิบสาม ซ้ายและขวา กิจกรรมนี้เราใช้ทั้งมือซ้ายและมือขวา แต่เราฝึกฝนไปทีละมือได้นะคะ วางนิ้วชี้ข้างซ้ายไว้ที่จุดสีชมพู ลากไปถึงปลายทางรูปหมีเลยค่ะ วางนิ้วชี้ข้างขวาไว้ที่จุดสีฟ้า ลากไปถึงปลายทางรูปหมีเช่นกันค่ะ คราวนี้เรามาเพิ่มความท้าทายกันหน่อยค่ะ เราจะวางนิ้วชี้แตะกับปลายนิ้วแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเล่นหุ่นนิ้วกับบัตรโจทย์กันแล้ว เราลองมาทบทวนกับกิจกรรมในเล่มของแต่ละคนกันดีกว่าค่ะ ในเล่มจะมีโจทย์ภาพหลากหลาย และที่สำคัญมีสติกเกอร์ให้เด็กๆได้เล่น แกะ ปะ ติด เพื่อฝึกทักษะมือตาสัมพันธ์กันด้วยนะคะ กิจกรรมจากสื่อชุดนี้เด็กๆเล่นแล้วได้อะไรบ้างนะ หนึ่ง พัฒนาทักษะมือตาสัมพันธ์ ฝึกสายตาและกล้ามเนื้อมัดเล็ก ให้ทำงานประสานสัมพันธ์กัน Eye Hand Coordination สอง ฝึกลีลามือ สร้างพื้นฐานสู่การอ่าน การเขียน Pre-writing Skills สาม เสริมกิจกรรมบริหารสมอง Brain Gym พิเศษสำหรับคุณครูทุกท่าน ภายในกล่องจะมี คิว อาร์ Code สำหรับดาวน์โหลดวิดีทัศน์สาธิตการจัดกิจกรรม คู่มือการจัดกิจกรรมพร้อมแบบประเมิน สามารถนำไปปรับใช้ได้ทันที